สวัสดีเพื่อนๆชาว FPS Point Blank ทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงรีวิวปืนกันอีกครั้งนะฮะกับผมทศกัณฐ์และทีมงาน STARTOS นะสำหรับปืนที่จะมารีวิวกันในวันนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งปืนในซีรีส์ PBIC 2015 ซึ่งปืนที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือ KRISS Super V PBIC 2015 สำหรับปืน KRISS Super V นะฮะตัวนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนสเปคตัวปืนอีกเหมือนเดิมนะฮะแต่รอบนี้สเปคตัวปืนของ KRISS V ได้ปรับเปลี่ยนมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะเรามาดูสเปคตัวปืนของอย่างปืนอื่นก่อนเลยนะฮะอย่างปืนย้อมสีซีรีส์อื่นนะฮะซึ่งก็จะมี power standard อยู่ที่ 21 นะฮะ fire rate 93 accuracy 62 นะฮะแล้วก็ตัวอื่นก็ไม่ค่อยเฉยๆแล้วแหละนะฮะแต่ตัวนี้นะฮะได้มีการปรับเปลี่ยนสเปคขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะก็คือ accuracy เพิ่มมา1นะแต่ไม่มีการลดสเปคใดๆเลยนะฮะก็คือ power เดิม accuracy เพิ่ม1นะ fire rate เดิม aim speed เท่าเดิม แรงถีบเท่าเดิมนะต้องบอกเลยว่า KRISS V ตัวนี้เพิ่มอย่างเดียวไม่มีลดนะ ในขณะที่ซีรีส์อื่นนี่เพิ่มกระสุนมาแล้วนะแต่ตัวนี้ปรับสเปคเพิ่ม accuracy เพิ่ม 1 กระสุนก็เพิ่มเหมือนกันนะฮะโอเคนะเราจะมารีวิวปืนนี้กัน ในคลิปวิดีโอนี้ และนะลืมประชาสัมพันธ์ไปนะหน้ากาก PBIC 2015 นะเดี๋ยวจะมีคนถามว่าเอ๊ะมันสเปคอะไรนะสเปคหน้ากาก PBIC 2015 นะฮะคือจะบวก Defense และบวก Damage ด้วย Damage ที่บวก 5% นะเทียบเท่ากับหน้ากากอื่นๆเทียบเท่าแต่ไม่เท่ากับหน้ากากอันนี้นะจ๊ะ อันนี้สูงสุดและอันนี้ไม่เท่านะจ๊ะ ก็บวก 5% เหมือนหน้ากากกระโหลกนะเหมือนหน้ากาก TC นะฮะ บวก 5% นะครับผมกับหน้ากาก PBIC 2015 โอเคนะก็ในการเล่น KRISS V นะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปปืนกลทุกประเภทนะฮะหัวกระสุน damage แล้วก็ฉายาที่ใส่ก็ลั่น4เอาละเราจะเอา KRISS V ตัวนี้ไปเล่นกัน กดโหลด อ้าวไม่ใช่สิเราต้องกดนี่หว่า งำงำงำ ต้องบอกเลยว่าปรับสเปคมารอบนี้นี่ KRISS V ตัวนี้ก็คงจะดีกว่าซีรีส์อื่นเพราะมันไม่มีลดสเปคตัวอื่นนะ เอาละเรามาสัมผัสความสวยงามตะการตากันก่อนเลยนะเมื่อสัมผัสมาโอ้สีเหลืองทองอร่ามเลย มันก็ไม่เหลืองเหมือนคิดทองนะแต่ว่ามันออกเหลืองส้มๆแล้วก็ปืนก็เงาเงาลายก็จะมี PBIC อยู่ข้างๆด้วยนะชัดเจน มีเกล็ดปลาเกล็ดมังกรเกล็ดมังกรพูดให้ดูดีนะเกล็ดมังกร เวลาแยกคู่ โอ้แยกคู่สวยดีไหม กล้องเหมือนเดิมนะฮะไม่เปลี่ยนนะฮะ ถ้าถามว่า KRISS V เล่นยังไงผมคงบอกไม่ได้ว่าแบบว่ากดค้างแล้วก็ลูดหัวเหมือน AUG นะฮะมันลูดไม่ได้นะฮะนะฮะเพราะว่ากระสุนมันก็จะ ซ้ายซ้ายขวาขวาอยู่นะนี่ผมเล่นแบบปิดเอฟเฟกต์มาผมก็เลยจะไม่ค่อยเห็นกระสุนเท่าไหร่นี้ลูด เนี่ย ถามว่ามันลูดได้ไหมมันก็ลูดได้นะแต่ว่าคือระยะใกล้เนี่ย KRISS V เนี่ยจะได้เปรียบมากตรงที่ว่าด้วยความที่เอกลักษณ์ของตัวปืน KRISS V เนี่ยเป็นปืนกลเบานะฮะเอกลักษณ์ของปืนกลเบาทุกชนิดนะก็คือมันจะลั่นเร็ว ลั่นเร็วยิงรัว แต่ปืนมันจะ damage น้อยนั่นคือเอกลักษณ์ของปืนกลเบานะเร็วรัว damage น้อยนะฮะ นี่เลย ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นมานะฮะจริงๆแล้วผมปิดเอฟเฟกต์ก็เลยมองไม่ชัดนะฮะ โอ้โห นี่แน่ หลายคนคงสงสัยว่าถ้าตายที่มันตายแล้วล้มลงไปปรับยังไงนะฮะให้ตั้งค่าที่ตรงนี้นะฮะตรงฟันเฟืองกดตรงนี้นะฮะผมฟิสิกส์นะฮะติ๊กถูกออกเอาติ๊กถูกออกนะฮะถ้าตายจะล้มลงนะฮะแต่ถ้าติ๊กถูกเข้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่ผมเปิดเอฟเฟกต์มาแล้ว เปิดเอฟเฟกต์มาแล้ว ปึ๊บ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  โอเคมา นี่ก็จะได้เห็นหัวกระสุนกันชัดๆว่าไอ้ปืนมันเกาะกลุ่มกัน ดีขึ้นหรือเปล่า ความแม่นยำ accuracy ที่เพิ่มมา1จริงๆ accuracy ที่เพิ่มมา1นี่มันเห็นผลกับการที่แบบว่าเรายิงล่างนะฮะ ยิงล่างยิงเป็นกลุ่มยิงเป็นชุดนะฮะ นี่ฮะสังเกตดูกระสุนมันจะ เดี๋ยวอันนี้ผมยิงกระจายไปหน่อยเนี่ยฮะ ช่วงแรกนะฮะมันจะถีบขึ้นมาหน่อยแล้วก็หลังๆเนี่ยปืนมันจะเริ่มเข้าศูนย์นะเนี่ยฮะคล้ายๆลักษณะอย่างนั้น เนี่ยอันนี้แบบผมไม่คุมเมาส์เลยนะอันนี้ผมปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะฮะเนี่ยฮะคือเอกลักษณ์ของปืน KRISS V จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะสังเกตดูเนี่ยฮะ มันจะเกาะกลุ่มในลักษณะนี้นะฮะ ยิงเกาะกลุ่ม อันนี้ถ้าเราซูมยิง ก็ใกล้ๆกันแต่ผมบอกว่า ผมกลับมองว่าการยิง KRISS V ไม่ต้องซูมหรอกฮะ ถึงซูมยังไงมันก็ไม่แม่นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปืน KRISS V เป็นปืนที่ไม่มีความแม่นยำขนาดนั้นอ้าวแม่งเสือกแม่นทั้งนั้นนะ ลองอีกทีอาจจะ แม่นเฉยเลยเล็งหัว เอา เห็นไหมฮะนี่ขนาดเล็งหัวยังไม่โดนเลยเห็นไหมปืนแม่งไม่ดีเลย <laughs> มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะคือด้วยความที่ KRISS V เป็นอีกหนึ่งปืนที่ไม่ใช่หลายคนเข้าใจกันผิดว่าปืนมันแม่นปืนมันยิงหัวอย่างแม่นยำไม่ใช่นะฮะคืออย่างผมเล็งไปเนี่ยผมเล็งไปจุดข้างบนเนี่ยแต่กระสุนมันกลับอยู่รอบๆบริเวณเป้านะฮะคือ KRISS V เนี่ยลักษณะการยิงของมันเนี่ยคือกระสุนเนี่ยจะอยู่ในเป้าที่เราเล็ง แต่อาจจะ random ไปข้างๆทางซ้ายทางขวาทางข้างบนหรืออะไรพวกนี้นิดหน่อยนะมันก็จะไม่ตรงเป๊ะๆเนี่ยฮะอย่างมุดผมเล็งหัวนั่นเนี่ยแต่ว่ากระสุนมันกลับเฉียงออกไปทางขวาบนนิดนึงซึ่งมัน เอาแน่นอนไม่ได้อย่างเมื่อกี้ผมลั่นไปอีก2นัดนะฮะก็ไม่โดนหัวนี่ฮะโดนว่ะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็
ไม่โดน
โดนบริเวณไหล่หรือ เนินอกไป บางนัดก็โดนนะฮะบางนัดก็แม่นบางนัดก็ไม่โดนเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย คืออันนี้เป็นจุดเสียของปืน KRISS SV แต่ปืน KRISS SV แม่งแยกคู่ได้เพราะแม่งแยกคู่ได้เท่านั้นแหละแม่งก็เลยเป็นปืนที่โกงมากเพราะว่าแม่งยิงออกทีละ2กระบอกแล้ว damage แม่งก็เยอะชิบหายนะต้องบอกเลยว่า มันก็มาอุดข้อเสียตรงนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันปืน2กระบอกนี้ก็ทำให้ปืน KRISS SV เป็นปืนขึ้นแท่นอันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะรองลงมาก็เป็น AGA 3เนี่ย ต้องยอมรับเลยว่า KRISS SV มัน อันดับหนึ่งจริงๆคือมันด้วยความที่ว่ามันแยกคู่แล้วมันยิงออกมาปืดปืดนะฮะ เราลืมทดสอบไปเลยว่า ปืนคู่มันมีผลกับ accuracy ด้วยไหมจริงๆต้องมีแหละนะ ลักษณะการยิงคู่ก็จะย้ำๆไปแต่ว่า ถ้าคุณยิงอย่างเพลิดเพลินนะฮะคุณก็จะเห็นว่ากระสุนของคุณมันหายไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าปืนคู่มันลั่นทีละ2นัดและมีอยู่แค่60นัดก็เหมือนกับการที่เรายิงกระบอกเดียว30นัดนั่นแหละนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่าปืนคู่เนี่ยมัน อันนี้ผมยิงไม่เร็วมาก ปกติต้องบอกว่าปกตินะฮะคือถ้าปืนซีรีส์อื่นเนี่ยมันก็อาจจะกระจายเยอะกว่านี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูเอาปืนนี่เลย ไทเกอร์นี่นะฮะ รอยกระสุนจะยังอยู่จนถึงเราจะเดินมาหรือเปล่าวะเนี่ยกำลังเดินไปกำลังเดินไปอย่าเพิ่งหายนะอย่าเพิ่งหายนะซาร่าเรามาลองดูฮะ หลายๆคนจำลายกระสุนเมื่อกี้ได้ไหมฮะจะสังเกตได้ว่าอันนี้ก็จะใกล้ๆเคียงกันนะแต่ในขณะที่ปืนเมื่อกี้นะฮะมันดูจะเกาะกลุ่มกว่าเดี๋ยวเรารีบกลับมาใหม่รีบกลับมาใหม่เร็วๆๆๆๆกลับมาเร็วๆๆกระสุนยังอยู่กระสุนยังอยู่ ต้องรีบกลับมายิงนะฮะเร็วๆวิ่ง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 จริงเรายิงแถวๆบ้านก็ได้นี่หว่านะฮะ สังเกตดูครับว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็คือ เห็นผลไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็เห็นผลนะก็คือเกาะกลุ่มขึ้นนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นแหละนะ ส่วนเรื่องความแม่นยำก็หมวกหลุดรัวๆ <laughs> จริงๆแล้วไม่มีผลนะฮะมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์หน้ากากซะมากกว่านะฮะอ้าวอาจจะอ้าง นี่เลยนะฮะอีกหนึ่งปืนที่น่าสนใจนะฮะ RB454 HS8M บวก Scope PBIC2015 ชื่อมันจะยาวไปไหนวะเนี่ยนะก็กับเจ้าปืนพกตรงนี้นะคือจะเป็นปืนที่มี power สูงที่สุดในบรรดาปืนพกทั้งหมดนะฮะ power อยู่ที่ 74 หรือ 75 หน่วยนี่แหละนะต้องบอกเลยว่ายิงตัวเต็ม2นัดร่วงเท่านั้นนะฮะเอา เพียงเงาเลือดเต็มป่ะ
เต็มครับ
เต็มนะฮะนัดที่1นัดที่2ร่วงนะฮะ132ของครบมีเกาะมีไอเทมเพิ่มเลือดนะฮะปกติของครบ132ร่วงนะฮะนี่เรามาทดสอบหน้ากากกะโหลกดูบ้างนี่มีเลือดเต็มป่ะ
เต็ม
หันหลัง จริงๆหน้ากากกะโหลกไม่มีผลหรอกยังไงก็ตายอยู่แล้วแหละเพราะมันไม่ได้ช่วยบวก damage อะไรเนี่ยนี่ฮะ2นัดตายนะฮะทีนี้หน้ากากโจ๊กเกอร์ล่ะ ได้ขึ้นชื่อว่าความถึกเต็มไหมเลือดเต็มเต็มหรือเปล่า
เต็มครับเต็ม
เต็มหันหลังโหลด นัดที่ 1นัดที่ 2มันก็ตายอยู่ดีนะฮะต้องบอกเลยว่า RB454 แม่งดุมากๆไหนๆมีหน้ากากบวก defense อีกป่ะนี่เลย พี่เฟียวเงาะนี่ว่ะเฟียวหันหลังเลยนี่เราจะลองระยะไกลกันดูนะฮะ นี่แน่ นี่แน่ไม่ตายนะฮะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ2นะฮะเหลือไว้ทำติ่งแมวอะไรเหลือ2นะฮะ ด้วยความที่ RB454 SS8M บวก Scope มีชื่อย่อไหมวะ RB แล้วกัน RB PBIC แล้วกันนะด้วยความที่ RB PBIC เนี่ยมันเป็นปืนที่ได้รับการปรับปรุงมาจาก RB454 SS8M บวก Scope นะฮะเป็นซีรีส์ IC มาแล้วนะก็เจ้าปืนตัวนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมานะฮะตรงที่ว่ากระสุนแม่งเพิ่มขึ้นมา8นัดของเดิม5นัดนะฮะต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยว่ามันโกงแล้ว PBIC แม่งมาสเปค8นัดนี่โกงโกงโกงเลยไม่ยิงพลาดก็ยิงต่อได้อีกนัดหนึ่งเนี่ย เนี่ยคือ8นัดนี่ขนาดว่าผมรีบยิงนะในขณะที่ถ้าสมมุติว่าของเดิมเนี่ย1 2 3 4 5แล้วก็ต้อง reload ฮะเสียเวลา reload ในขณะที่ PBIC 1 2 3 4 5 6 7 8 reload เห็นไหมฮะว่ามันแตกต่างกันเยอะมากนะฮะอันนี้สำหรับเจ้า RB454 SS8M บวก Scope นะมันแตกต่างกันเยอะมากเดี๋ยวดูสเปคบ้างนะก็สเปคปืนพกนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าไหนดูซิเฮ้ยคุ้นๆเหมือนจะปรับ ปรับจริงด้วยนะฮะก็คือเพิ่ม accuracy เพิ่มมา1นะฮะ accuracy ก็จะมีผลหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงกระโดดยิงหรือจะเป็นตอนที่แบบว่าวิ่งยิงนะ KRISS V ก็จะเห็นผลพอสมควรนะ PBIC 2015 ปืนตัวนี้ KRISS V ก็มีการปรับเปลี่ยนสเปคได้น่าสนใจนะฮะก็คือ มันไม่ลด status อื่นๆ เพิ่มอย่างเดียวนะ accuracy เพิ่มมา1หน่วยนะก็ถือว่า ปืนทำออกมาได้ดีพอสมควรนะสำหรับเจ้าปืน KRISS V ถ้าให้เทียบกับปืนซีรีส์อื่นก็คงตอบได้เต็มปากเต็มคำว่ามันก็ดีกว่านะเพราะสเปคมันก็เหนือกว่าอยู่แล้ว จากการทดสอบดูก็เห็นผลชัดเจนว่ามัน เกาะกลุ่มกัน มากขึ้นนะแต่คงไม่เยอะมากนะแต่ก็เกาะกลุ่มกันมากขึ้นก็คือมันก็ยังดีกว่านั่นแหละเราให้มันไม่เยอะก็เถอะ มันดีขึ้นมานิดนึงก็เหอะมันก็คือดีขึ้นมานั่นแหละนะก็ถือว่า ใช้ได้ใน PBIC 2015 KRISS Super V นะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมใครที่ อยากจะตามล่าเจ้าเซต PBIC 2015 มาก็อย่าลืมไปสุ่มกระชับปองกันได้นะฮะไอเทม PBIC 2015 วางขายเป็นกระชับปองนะฮะก็ ปืน KRISS V อาจจะเป็นปืนที่คุณสนใจแต่คุณอาจจะได้ปืนอื่นก็ได้นะฮะอีนะหรือบางคนอาจจะบอกโอ้ RB454 S8M แม่งโคตรโกงเลยอยากได้จังเลยพอสุ่มปุ๊บอยากได้แม่งได้ KRISS V อะไรอย่างงี้นะก็อย่าไปน้อยใจนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็สำหรับการรีวิว KRISS SV PBIC2015 ฝากไว้เพียงนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าฮะก็ขอบคุณทีมงาน STARTOS ทุกท่านที่มายืนรับ damage กันในวันนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในผลงานหน้า อย่าลืมติดตาม Subscribe รับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ และฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ bye
50 ทู
บาย
50 ทูเลยเหรอโอ้โห มีค่าจ้างด้วยวะ
บาย